สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะวันนี้เราอยู่กันในเกม granado espada นะครับ เอาล่ะครับ เราก็จะมารีวิวตัวละครที่บอกว่าจะมารีวิวตัวละครที่เป็นตัวละคร quest ก่อนเนาะตัวละครที่จะเป็นตัวละครที่ พิเศษที่สุ่มได้จากการ์ดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเอามาคั่นๆให้แล้วกันนะครับ แต่ตอนเนี้ย คือเวลาผมเก็บเลเวลนะครับ ผมจะ ไปเอา buff จากตัวรูปปั้นที่อยู่หน้าเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นเป็น ค่า DR ค่า AR กับ DR มันจะบวก1นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องรอเก็บให้มันหายไปก่อนนะครับ นั่นคือ 24 ชั่วโมงเนาะ อันนี้ผมทำหายไปแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Calyce นะครับผม ตัว Calyce เนี่ยก็จะเป็นนัก หน้าไม้นะครับ มาดู skill กันหน่อยเนาะ skill ที่จะมารีวิว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมก็จะรีวิวเป็น skill ที่ เป็น Expert เลยเนาะ ตัว Veteran นี่ผมจะไม่รีวิวนะครับ ส่วน skill นี้มันก็ไม่ใช่ skill Expert เนาะ ผมจะเอาเฉพาะ Expert ละกันนะ นั่นคือ skill หน้าไม้อันนี้นะครับ ผมก็อัพเต็มหมดแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ ไป หน้าไม้ที่ใช้อยู่นะครับ เป็นหน้าไม้ Demon เนาะ โอเค เอาตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเดี๋ยวแบบ ไปเกะกะคนอื่นมาเข้าเฟรมนะครับผม เอาอันเดิมออกก่อนนะครับ Demon นะครับ แล้วก็ AR นะครับ63 เอา 64 เนาะ AR 64 แล้วก็เป็น Demon นะครับ Demon นะครับ แล้วก็ AR เป็น 64 เนาะ Defense ผมเอาเป็น 101 นะครับผม อันนี้เอาเป็น 200 แล้วกัน โอเค สร้างขึ้นมานะครับ เอาเป็นยิงธรรมดาก่อนเนาะ อ้อแล้วก็ ถ้างั้นผมถอดแหวนแล้วกัน แหวนเนี่ยมันจะ buff เพิ่มขึ้นอีก 1 นะครับ ผมต้องการแบบบ้านๆเลย แบบเหมือนแบบว่าตัวเนื้อตัวไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วเอามาดูกันว่ามันจะได้ยังไงเนาะ คือว่า ถ้าเกิดว่าใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพอ คนที่มาดูคลิปนะครับ แล้วก็เอาไป ทำตามนะครับ มันไม่ได้อย่างที่ผมทำเนาะ มันจะกลายเป็นว่าอ้าวทำไมถึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะเปิด ให้ดู status นะครับ ว่า status มีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ใส่ของอะไรบ้าง แล้วก็จะได้เอาไปเทียบนะครับ ว่ามันจริงหรือเปล่าเนาะ โอเค อันนี้ ยิงธรรมดานะครับเป็นเบิ้ลเนาะ 7,000 กับ 7,000 นะครับเป็น 14,000 อันนี้ buff นะครับ เดี๋ยวผม buff เลยแล้วกันเนาะ buff อันนี้ก่อนนะครับ 9,000 นะครับ ก็ 18,000 ขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ ต่อมาครับลองอันนี้เพิ่มขึ้นอีก 25% นะครับ อยู่นานไหมอ่ะ เอ้าทำไมเป็น อ๋อ 16,000 ครับ 16,000 2 ดอก 16,000 2 ดอกก็เป็น 30,000 32,000 โอเค ต่อไปนะครับ skill ครับ skill แรกเนาะ 92,000 92,000 นะครับ skill 2ครับ skill หมู่เนาะ 140,000 แป๊บหนึ่งนะครับขอดู skill หน่อยนะ อ๋อโอเคเต็มนะครับ ต่อมานะครับ skill นี้ skill หมู่เหมือนกันนะครับ 500,000 นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับแล้วก็ติดสถานะตัวนี้ด้วยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวลอง skill นี้กลับไปอุ๊ยไม่ทันแล้วอ่ะมันติดสถานะแป๊บเดียวเองเนาะ แล้วก็ skill นี้ 700,000 นะครับ ผมอยากจะลอง skill นี้ให้มันติดสถานะเราไปลองใช้ skill อื่นดูอีกสักทีอ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ อันนี้ให้มันติดสถานะก่อนเนาะ 500,000 ใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองอัด skill นี้ละกันเพราะว่า skill ใหญ่มันยัง cooldown อยู่เนาะ เอา เฮ้ย อะไรอะรัวๆเลยเมื่อกี้ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่เนาะเดี๋ยวเอานี้ให้ติด skill แล้วเดี๋ยวมาใช้ skill ใหญ่นะครับโอเค มาครับ skill นี้ก่อนให้มันติดสถานะแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มเข้าไปปั๊มให้เต็มเต็มนะครับแล้วก็อัด skill นี้เข้าไปครับ ทำไมมันกลายเป็น 300,000 300,000 เองอะ เบาจังเลยติดสถานะจริงหรือเปล่าเนี่ยติดสถานะอะไรดีกว่า อ๋อติด burn นะครับ ติดแค่ burn น่ะ แล้วติด burn แล้วทำให้นี่ยิงอ๋อ ที่มันยิงเบาเพราะ buff หมดนะครับเอาใหม่เอาใหม่ เวรกรรมจริงๆอันนี้นะครับ buff อันนี้เข้าไป โอเคแล้วก็ ให้ติด burn นะครับ ใช้นี้ติด burn 500,000ใช่ไหมครับแล้วก็ ใช้ skill นี้ยังไม่มาใช้ skill นี้ก่อนละกัน เฮ้ย เฮ้ย รัวเลยนะนั่นนะทำเป็นเล่นไป แล้วถ้ายิงธรรมดา เดี๋ยวเขายิงธรรมดานะครับผมอยากลอง skill burn แล้วก็ skill ใหญ่นะวนไปวนมานะไม่เป็นไรนะครับ จะได้ดูกันจัดๆกันไปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะดูหลายๆรอบนะครับจะได้ รู้ว่ามันยังไง600,000ตอนแรกมัน700,000เลยนะ ลองอีกทีดิ โอ้ผมว่า skill นี้จะแรงกว่าหรือเปล่าเนี่ยมี 90,000 ติดมาด้วยเนี่ย โอ้ถ้ามันเล่นไปผมว่า skill นี้อาจจะแรงกว่านะครับ ขอไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองดูอันนี้หน่อยนะครับ ลองใช้อันนี้แล้วกัน หายตัวแล้วก็ โอ้เบาครับ skill สูงสุดอ่ะมันจะแรงสุดแล้วครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวละครฟรีนะ น้องแคลิสเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับก็ไปดู quest ผมได้เนาะที่ผมทำเอาไว้นะครับว่าน้องแคลิสนี่ ทำยังไงถึงได้มานะครับ โอเคตามนี้เลยเนาะดูกันหลายๆรอบให้มันรู้กันไปเลยนะว่าแรงไม่แรงเนาะ โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค ครับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันครับ